ช็อกวงการ คุณอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์ เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวัย 61 ปี ปี 2563 ถือว่าเป็นปีที่บุคลากรสำคัญในวงการบันเทิงเสียชีวิตมากมายเป็นประวัติการณ์ โดยล่าสุดคุณอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์ อดีตนางเอกที่เคยสร้างสีสันให้แก่วงการบันเทิงไทย ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2563 เวลา 16:47 น.ด้วยโรคหัวใจที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยวัย 61 ปี มีกำหนดรดน้ำศพที่วัดมกุฏกษัตริย์ วันพรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณ คุณอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2501 เข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา และถ่ายแบบแฟชั่นให้นิตยสารต่างๆ ก่อนจะเริ่มเข้าสู่วงการแสดงในปีพุทธศักราช 2524 และมีชื่อเสียงจากการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่องด้วยรักและผูกพัน ประกบคู่กับคุณเบิร์ด ธงชัย แม็กอินไตย์ และสานต่อความสำเร็จกลายเป็นดาวค้างฟ้ามาจนถึงทุกวันนี้ และยังมีทายาทเป็นนักแสดงชื่อดัง คือคุณเพลงกวิตารอดเกิด คุณอ้อย กาญจนาเคยฝากผลงานสร้างชื่อเสียงจำนวนมาก ทั้งละคร ภาพยนตร์ ได้แก่ อีสา ด้วยรักและผูกพัน นาคี ขมิ้นกับปูน ยุทธการปราบเมียน้อย ด้วยเนื้อนาบุญ เจ้าสาวของอานนท์ สามีตีตรา คมพยาบาท เป็นต้น โดยผลงานละครเรื่องสุดท้ายคือ หนี้เสน่หา ในปี 2562 ที่ผ่านมา ทางช่อง yodying ขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวคุณอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์ ณ ที่นี้ด้วยครับ